ละครซากุระตอนน้ำท่วมเชียงรายตอนที่สองซึ่งเป็นตอนที่เศร้าที่สุดนั่นเอง ตอนที่สองนี้ก็ได้รับแรงบันแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริงน้ำท่วมเชียงราย ช่วงที่สองนะคุณก็คือช่วงที่มีข่าวว่าน้ำป่าไหลหลากพอหายก็น้ำป่าไหลหลากก็มานะคนที่มีข่าวออกนะก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้คนผู้เสียชีวิตจากช่องฟิตเล่นซากุระด้วยนะครับ ก็ชมละครได้เลย หลังจากนั้นพวกเขาสองคนนี้ได้อยู่ที่พักพิงชั่วคราว พ่อดูสิพวกเราเป็นสองคนแรกที่มาอยู่ที่พักพิงเลย ยังไงดีอ่ะ อืมเข้าบ้านไหม ไม่รู้สิครับเราว่าคนไปหลบฝนไหมฝนมันตกหนักอ่ะเดี๋ยวมันก็แห้งแหละ ฝนหายตกแล้วแม้แต่มันก็ยังครึ้มๆอยู่อ่ะ เฮ้ยครึ้มๆหมดแล้วคุณดูดิเมืองข้างหลังก็ดิ โอ้โห น่ากลัวชะมัดเลย เฮ้แต่คนนายศเออเออเอออะไรครับ มีอาหารไหมเอามาให้หมดเออ ไม่ครับคุณวิ่งเร็วเฮ้ยฉันเอาของก่อนดิคุณรีบมาเถอะ คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ ตายซะเถอะ อ้าฮะ อืมเป็นไงอ้า ไม่ไหวแล้วค่ะโอ้ย เป็นไงล่ะโอ้ยเจ็บอ้า ฮ่าฮ่าโอ้ย ฉันเจ็บช่วยด้วยคุณ อ้าว นี่คิดจะหนีเชียวนะ ไม่อยู่แล้ว คิดจะหนีเหรอ ไปตายซะเถอะดีไหมอ้าฉันด้วยฉันด้วยฉันด้วย ไม่ไหวแล้วนี่ไม่ไหวไม่ไหวอ้าไปไปไหนอะ พามาฆ่าไง อ้าฮ่า ฉันด้วยคืนคืนถ้าเราก็ตายตรงนี้ อยู่นิ่งเหรอ อ้า คุณคุณ เอ้ย ไปโดนไปโดนไปโดน เอ้ยไปโดน อยู่นิ่งไปเถอะอ้าฮ่าบุ๋ม เย้ยใครเสียงใครเนี่ย หืมเสียงใครเหรอขอยิงบ้านแล้วกันตู้ เออบ้านครับผมเออเออ โอ้ย หลังจากนั้นสามชั่วโมง โอ้ยเจ็บ โอ้ย มันก็โอเค แฟนฉันโดนฆาตกรรมไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้อยู่ในเมืองวาวุ่นในหมดมีโจรออกปล้นคนมากมาย เออแล้วแฟนฉันอยู่ไหนวะเนี่ยที่ตายเถอะแฟนฉันหายไปแล้ว หน่อยแน่มาอาจมาทำแฟนฉันเอาดูฉันเอาคืนเลย เฮ้ยโอ้บ้านฉันก็พัง อันนี้อะไรนะ เอาทางเนิน ทางเนิน โอ้ย หน่อยแน่ อยู่ไหนวะเนี่ย ฮึบ เฮ้ย อยู่ไหนวะ น่าจะหนีไปแล้วโอ้ย แล้วแฟนเรากระเด็นจมน้ำไปแล้วเนี่ยไงเดีย เราควรกระโดดไปหาเขาได้ไหม คือเราก็ทายหรือว่าสามสองหนึ่งตายแล้วดิ บุ๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจอแล้วเฮ้ย เฮ้ย คุณตื่น ปั๊มหัวใจดีไปเนี่ยโอ้ ถ้าทางมันก็ได้รับบาดเจ็บโดนจากการโดนยิงเลยรู้สึกดิดูดิมีรอยแผลเต็มตัวเลยแต่ไม่ค่อยเห็นว่าใส่ชุดแมวอยู่ โอ้ย ตื่นดิคุณตื่น คุณตื่นคุณ บังอาจดีนักไอเด็ก ไอเด็กสระเอปอตอล้อนะ ซึ่งคุณหนูอ่านดูเป็นคำว่าอะไร โอ้ยเฮ้ยบังอาจดีนัก เฮ้ยไอเด็กไป บังอาจดีนักมาทำไฟฉันตาย แล้ววันนี้ฉันต้องล้างแค้นแล้ว ถ้ามันมาปล้นอีกฉันจะเอาบาซูก้ายิงใส่มันตายไปเลย เฮ้ยไม่ไหวแล้ว ไหนไกลนะแกแกว่าสิฉันรอดได้ไงฮะ ฉันรู้ว่าแกไปที่ไหนโรงเรียนแน่นอนเพราะโรงเรียนเป็นสถานที่เดียวที่มีความสูงฉันรู้นะ ก็ฉันพอฉันสลบปุ๊บฉันแอบตอนก่อนฉันจะหลบฉันเห็นมันรีบวิ่งขึ้นไปรีบกระโดดน้ำว่ายน้ำมาที่โรงเรียนฉันเห็นนะเฮ้ย ไม่ไหวแล้วอ่ะ ต้องรีบไปจัดการมันแล้วเฮ้ยไม่ไหวกลับมาแล้วถ้ามันมาคราวหน้ามันตายแน่เพราะฉันเอาอาร์พีจียิงใส่มันเนี่ยมีสิบเก้านัดเนี่ยทดลองยิงก่อนดีกว่า ยิงตรงนู้นแล้วก็จึ๊บ เงี้ยว ถ้ามันเด้งไปไหนวะน่ะ มันเด้งลงน้ำอึ๊บ มันเด้งไปไหนวะ ไอ้แปลกๆกันนะไอ้นี่แปลกๆกันนะ ใช้ใช้ดาบดีกว่าชวิงชวิงชวิงทำไมก็ปืน sniper ลูกซองยังได้ อาร์ พี จี ใช้ไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะมันเด้งไปทางไหนไม่รู้เนี่ย ไม่ค่อย work เลย ทุกคนทดลองเลย ยิงที่ตึกดิอึ๊บ มันก็เด้งไปทางนู้นอ่ะต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยรอการบุกครั้งหน้าแล้วกันไปแอบก่อนดีกว่า เหมือนเขาน่าจะกำลังบุกมาเลย ได้เวลาบุกของฉันแล้วฉันมาบุกมันครั้งที่แล้วเออเออเออตัวนี้เอออ่า อืม บังอาจตีนักตายตาค้างเลยยิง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  บังอาจตีนักมาฆ่าแฟนฉันฉันก็จะฆ่าแกกลับ มานี่ มานี่เลย มาตายซะดีๆ ลงน้ำไปซะ โอ้ย แฟนเรา ทำไงดีเนี่ย เราต้องเอาแฟนเราเก็บไว้ที่ไหนดีอะไอ้ฝั่งดีไหมอะ อันนี้มีโบสถ์อยู่แต่โบสถ์เขาใช้งานไม่ได้แล้วมันพังแล้ว เพราะงั้นเราจะศพฝังไว้แถวนี้แล้วกัน เอ๊ะต้นไม้นี่ฉันจำได้ต้องสองสามตรงประมาณแถวเนี้ยเอ๊ะใช่ไหมนะ ขอขอบินไปแล้วครับ ฉันจำต้นไม้ต้นนี้ได้สองสามปีที่แล้วฉันมาอยู่แถวนี้แล้วฉันก็รักเธอครั้งแรกที่นี่ด้วยฝังแถวนี้ก็แหละอึ๊บอึ๊บ โอเคเราตั้งไว้ก่อนเข้ามาฝังอีกทีนึง ไม่ไอเด็กนี่มันบังอาจและทำบ้านฉันพังไว้เนี่ยหล่นมาทับฉันแขนเจ็บไปเนี่ย โชคดีมันไปน้ำละเฮ้ย นี่มันบ้าอะไรกันนะถ้าน้ำแล้วฉันต้องไปดูภาพบ้านฉันแล้วเนี่ย เฮ้ยฉันก็เป็นห่วงเหมือนกันเนี่ย ไอ กีตาร์กับไอบีโป้เป็นคนไปดูได้ไหมเนี่ย อาหารยังไม่หมดหรอกไอกีไอบีโป้ก็เป็นหมาฉลาดกีตาร์เป็นแมวที่ฉลาดมากมันก่อนเห็นคาบกรรไกรไปตัดถุงอาหารเทกินเอง โดยใช้โดยใช้แค่ปากของมันในการทับจับถุงอาหารไว้ มันฉลาดนะแต่นี้ยังไม่หมดเลยว่าฉันให้ไป ตั้งแต่วันนั้นอะตั้งแต่วันนั้นตั้งมาสัก ยี่สิบห้าถุงอะซื้อมาพันสองร้อย เขาคำว่าน้ำท่วมน้ำท่วมกันตั้งนานแล้วไง ให้วันนั้นฉันซื้อไปให้แล้วก็ พี่พลอยก็เอาไปให้มัน แล้วดีพี่พลอยก็ตาย ฉันยังแค้นใจไม่หยุดเลยฉันยิงปืนไม่ได้ฉันยิงปืนไปตั้งนานแล้วนะแต่ยิงปืนถล่มไปน้ำไป แล้วฉันถ้าถ้ามันยังไม่ตายก็ยิงปืน อาร์ พี จี ใส่มันยังได้เลย ฉันยิงปืน อาร์ พี จี ใส่ใส่มันยังได้เลยถ้าถ้าชิดๆกันก็ฟันดาบได้ เฮ้ย ชีวิตฉันทำไมต้องเจออะไรอย่างนี้ด้วยวะเนี่ย ก็จบไปแล้วครับสำหรับละครเรื่องน้ำท่วมเชียงรายสองนะก็เป็น อี พี สุดท้ายของเรื่องนี้นะบอกเลยก็แอบเศร้าอยู่เหมือนกันแหละที่ โจรมาปล้นของไปแล้วก็ทำให้แฟนคนนี้ตายแล้วทุนทุนให้แฟนคนนี้ตายแล้วนะคนก็น่าเสียดายเหมือนกันแหละแล้วถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมรูปถ่ายของผมแปลกๆผมเปลี่ยนรูปถ่ายมาครับนี่ครับไอ้นี่ผมไปถ่ายได้ผมเปลี่ยนใหม่นะ ก็ขอตัวลาในคลิปนี้นะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับโอ้โห